การยื่นภงดเก้าสิบสามแยกรายได้เป็นสิบปีเรายื่นครั้งเดียวสิบฉบับเลยใช่ไหมครับกรณีเจ้าของอาคารใช้อาคารของตัวเองเป็นสถานประกอบการโดยมีการคิดค่าเช่าจากกิจการเช่นนี้ ไม่ได้ทำสัญญาเช่าเพราะเป็นเจ้าของเองได้ใช่ไหมคะกรณีต่างชาติเช่าบ้านสามสิบปีคิดภาษีแบบไหนกรณีที่มีการจ่ายค่าโปรแกรม Zoom แทนบริษัทและตัดบัตรเครดิตไปสองครั้งเนี่ยหลักฐานมีแค่การเบิก invoice แต่ไม่มีใบเสร็จผู้ทำบัญชีกรณีจะมีการหักภาษีและนำส่งภาษีประเภทไหนเริ่มทำสต็อกสินค้าที่สรรพากรยอมรับได้ เราควรทำอย่างไรดีคะ การยื่นภงดเก้าสิบสามแยกรายได้เป็นสิบปีเรายื่นครั้งเดียวสิบฉบับเลยใช่ไหมครับใช่ครับนะครับเราก็จะยื่นครั้งเดียวสิบฉบับเลยนะครับแล้วก็พอปีถัดๆไปเรายื่นภงดเก้าสิบนะครับเราก็จะเอาเก้าสิบสามเนี่ยไปเครดิตไว้ คือเรายื่นปีแรกทั้งสิบฉบับแล้วก็ชำระภาษีไว้เลย นะครับพอปีถัดๆไปคุณก็เก็บใบนั้นไว้แล้วเอาไว้เครดิตภาษีนะฉะนั้นยื่นครั้งเดียวทั้งสิบฉบับครับ กรณีเจ้าของอาคารใช้อาคารของตัวเองเป็นสถานประกอบการ โดยมีการคิดค่าเช่าจากกิจการเช่นนี้ ไม่ได้ทำสัญญาเช่าเพราะเป็นเจ้าของเองได้ใช่ไหมคะได้ครับนะเพราะว่าหลักฐานในการจ่ายเงินเนี่ยนะครับก็ถือว่า มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับแต่แนะนำว่าควรทำสัญญาเช่าให้ชัดเจนดีกว่านะครับเอาไว้ตอบประเด็นเพราะว่าเวลาคุณจ่ายคุณก็หัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็พิมพ์สัญญาเช่าขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งนะครับไม่ได้ยากอะไรอย่างดีก็เสีย ภาษีอากรสแตมป์เพิ่มอีกนิดนึงนะครับนะทำให้เรียบร้อยดีกว่าครับคุณสุมาลีครับ กรณีต่างชาติเช่าบ้านสามสิบปีคิดภาษีแบบไหน ต่างกรณีต่างชาติเช่าบ้านสามสิบปีเหรอครับ ก็รายได้เราใช่ไหมครับ เราให้เช่านะครับก็คิดปกตินะครับก็คิดเหมือนคนไทยก็คิดเหมือนคนไทยเช่า นะครับแล้วถ้าเกิดชาวต่างชาติเป็นผู้ให้เช่าชาวต่างชาติก็ต้องเสียภาษีนะครับเพราะว่า รายได้ที่เกิดจากทรัพย์สินที่เกิดในไทยเนี่ยเขาก็ต้องเสียภาษีในไทยเช่นเดียวกัน นะครับ กรณีที่มีการจ่าย ค่าโปรแกรม Zoom แทนบริษัทและตัดบัตรเครดิตไปสองครั้งเนี่ย นะครับหลักฐานมีแค่การเบิก invoice แต่ไม่มีใบเสร็จ นะผู้ทำบัญชีกรณีจะมีการหักภาษีและนำส่งภาษีประเภทไหนนะครับ ก็ตอบคุณพฤศจิกานะครับว่าเราก็หักหน้าที่จ่ายนะครับค่าซูมเนี่ยถือเป็นค่าสิทธิ์ สี่สิบวงเล็บสามเนี่ยปกติแล้วหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันมี ดี ที เอ นะครับอนุสัญญาภาษีระหว่างไทยกับอเมริกาเนี่ยก็เลยหัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยื่นด้วยแบบภงดห้าสี่ นะครับแล้วก็ยื่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยแบบภพสามหกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับเพราะถือเป็นบริการ นะครับทีนี้ถามว่าแล้วจะหักวันไหนก็บอกว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยจ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบสี่เดือนสาม หกสาม ครั้งที่สองเนี่ย จ่ายเมื่อวันที่ยี่สิบห้าเดือนสี่ หกสามนะครับฉะนั้นหักณที่จ่ายเนี่ยก็คือต้องหักณวันที่เราจ่ายเงิน นะครับฉะนั้นสิ้นเดือนก็คือสิ้นเดือนเดือนมีนาเราก็ต้องไปยื่นครั้งหนึ่งสิ้นเดือนเมษาก็ยื่นครั้งหนึ่งฉะนั้นเขาบอกว่าพนักงานมาเบิกคืนจากบริษัทตอนเดือน เดือนห้า หกสามเนี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องบอกพนักงานต้องรีบมาแจ้งแล้วเพราะกฎหมายกำหนดว่าจ่ายเนี่ยเราต้องจ่ายภายในวันที่เจ็ด นับแต่สิ้นเดือนที่มีการจ่ายเงินนะครับนะจากคำถามเนี่ยก็ตอบได้เลยนะครับว่า หนึ่ง นะคุณจ่ายสองครั้งแล้วคุณมีใบเบิกเงินมาแค่วันที่ห้าแค่เดือนห้าแต่คุณจ่ายตั้งแต่เดือนสามและจ่ายเดือนสี่ครั้งหนึ่งเนี่ยฉะนั้นคุณจะต้องนำส่งในเดือนสามครั้งหนึ่งเดือนสี่ครั้งหนึ่งนะครับเดือนสามก็มานำส่งภายในวันที่เจ็ดเมษายนเดือนสี่ก็มานำส่งภายในวันที่เจ็ดพฤษภานะครับนะเราไม่ได้ดูวันที่เบิกเงินคืนนะครับดูหลักฐานการจ่าย นะครับ เริ่มทำสต็อกสินค้าที่สรรพากรยอมรับได้ เราควรทำอย่างไรดีคะ นะครับเราจะทำสต็อกที่สรรพากรยอมรับได้ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับก็วันที่เรารับสินค้าเข้ามาก็บันทึกสต็อกรับ นะครับวันที่เบิกของก็ตัดสต็อกออกไป นะครับแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าแค่นี้แหละแต่มันเป็นเรื่องยากถ้าเรามีสินค้าหลากหลายนะครับเพราะว่าสินค้ารับคุณต้องบันทึกให้ครบ นะครับมีใบ นับ มีใบตรวจรับนะครับมีบัตร stock card ซึ่งมันอยู่กับเรื่องของระบบการควบคุมภายในมากกว่าสรรพากรยอมรับได้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้ไปไปนับสินค้าคุณแล้วมันตรง กับที่คุณมีอยู่จริงนะครับทางบัญชีกับทางสต็อกมีอยู่ตรงกันเนี่ยสรรพากรยอมรับได้แล้วส่วนวิธีการจัดการต่างหากนะครับที่เราจะต้องวางแผนนะครับเรื่องสต็อกเนี่ยเป็นเรื่องยากอีกประเภทหนึ่งนะครับและยิ่งสต็อกเยอะๆเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องวางแผนการจัดวางของนะครับการตรวจนับการเบิกจ่ายที่ดีนะครับถึงจะเอาสต็อกอยู่นะครับเป็นเรื่องยากนะครับนั้นสรรพากรยอมรับได้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดว่า นับทางบัญชี กับสต็อกสินค้าตรงกันนะครับ